ย้อนตำนานผีสาวเชียงใหม่ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจ และถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆ สำหรับเรื่องราวลึกลับสุดหลอนที่ชาวเชียงใหม่หลายคนน่าจะยังจำกันได้ ซึ่งเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในพันทิปเว็บบอร์ดยอดนิยมของคนไทย โดยผู้ที่ใช้ชื่อ account ว่า บีบัม เมื่อหลายปีก่อน และทำให้ชวนตั้งคำถามว่า ผีโทรเข้ามาในรายการวิทยุที่เชียงใหม่ เรื่องจริงหรือ ในช่วงปี สามเก้า หรือ สี่สิบ ตอนต้นๆ วัยรุ่นเชียงใหม่ยุคนั้นน่าจะรู้จัก ช่วง Ninety Shock ซึ่งเป็นช่วงหนึ่งของรายการเพลงเริ่มหลังเที่ยงคืน เป็นช่วงที่ให้คนทางบ้านโทรเข้ามาเล่าเรื่องผี หรือเรื่องลี้ลับ น่ากลัวออกอากาศ เหมือนรายการ The Shock ของกรุงเทพ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ฟังรายการนี้ตลอด จนมาถึงคืนที่มีเหตุ ให้ช่วงนี้ของรายการต้องหยุดไปพักหนึ่ง พักใหญ่ๆเลยล่ะ ในคืนที่เกิดเหตุเราก็ฟังอยู่ด้วย ตอนนั้นตีหนึ่งกว่าๆ คนก็โทรเข้ามาไม่กี่สาย คือออกจะกร่อยๆ จนมีสายหนึ่งโทรเข้ามาในรายการ ต่อจากนี้เป็นเรื่องราวจากฝั่งผู้ฟังนะคะ คนที่โทรเข้ามานี้ไม่บอกชื่อ ไม่บอกว่าโทรจากไหน ดีเจถามนาง นางก็เงียบ มีแต่เสียงโซ่สู้ซ่าซ่า เหมือนตอนเราหมุนหาคลื่นวิทยุจนดีเจนึกว่าสายหลุด แต่ก็มีเสียงตอบกลับมาจนได้ หนูทำงานกลางคืน เลิกดึกมาก หนูขี่รถเครื่องมาทำงานนางเล่าเล่าหยุดหยุด ดีเจต้องคอยกระตุ้นเป็นระยะระยะ ที่น่าสนใจคือ น้ำเสียง น้ำเสียงผู้หญิงที่โทรเข้ามา มันแปลกๆ จะว่าเสียงยานคางเหมือนละครผีที่ดูกันก็ไม่เชิง เสียงเย็นๆบอกไม่ถูก ไปต่อกันดีกว่า คืนนั้น หนูเลิกงานประมาณตีหนึ่ง ขี่รถกลับบ้านทางดอยสะเก็ด มันมืดมาก แล้วหนูก็เจอมันจากนี้ก็มีเสียงสะอื้นเบาๆแล้วก็เงียบไป เราได้ยินเสียงผู้หญิงซึ่งน่าจะเป็นผู้ช่วยดีเจ พูดด้วยเสียงสั่นๆ แว่วๆออกมาว่า
พี่ มันแปลกๆ หนูจะไม่ไหวแล้วนะ
พอพูดจบ เสียงผู้หญิงในสายร้องไห้ค่ะ ร้องสะอื้นโหยหวน แต่ไม่ใช่กรีดร้องนะ มันตามหนูมา แล้วมัน แล้วมันก็ฆ่าได้ยินถึงตรงนี้เสียงผู้ช่วยดีเจก็ร้องออกมาว่า
ไม่ไหวแล้ว
และก็ร้องกรี๊ดเลยค่ะ มีเสียงผู้ชายตะโกนบอก
วางเลย วางเลย วาง วาง
ได้ยินเสียงโครมครามในห้องส่ง เสียงร้องไห้ เสียงเอะอะ ออกอากาศอย่างชัดเจนจนดีเจพูดอะไรสักอย่าง แล้วก็ตัดเข้าเพลง ตอนนั้นเราอึ้ง ปนงง คืออะไร ยังไง ตกลงผีเหรอที่โทรมา ตอนเช้ามาเรียนนี่กลายเป็น Talk of the Town มาก แต่มันมีประเด็นต่อจากนั้นที่ทำให้รายการต้องหยุดไปพักหนึ่งเลย คือหนึ่งหรือสองวันหลังจากนั้น มีคนเจอศพผู้หญิงถูกฆ่าที่พงหญ้าข้างทาง บนถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด สภาพศพขึ้นอืด น่าจะเสียชีวิตหลายวันแล้ว เป็นผู้ทำงานกลางคืนแถวไนท์บาซ่า ซึ่งน่าจะถูกพวกมันถีบรถล้ม แล้วทำร้ายชิงทรัพย์ แล้วหมกในพงหญ้า ก็เลยสันนิษฐานกันว่า นางต้องการให้รู้ว่าศพนางอยู่ที่นี่ เมื่อก่อนถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดเปลี่ยวมาก ไม่ได้เต็มไปด้วยบ้านจัดสรรเหมือนทุกวันนี้ แต่ถ้าหากไม่ใช่ก็ถือว่าคนเล่าเก่งมาก ตีบทแตกจริงๆ กระทู้นี้แม้จะถูกตั้งมานานแล้วเกินกว่าสิบปี และเรื่องราวผ่านมาแล้วเกือบสามสิบปี แต่ก็ยังเป็นที่สนใจของคนที่ชอบเรื่องราวสยองขวัญ มีคนเข้าไปคอมเมนต์เกือบสองร้อยครั้ง ซึ่งมีหลายคนยืนยันว่า เรื่องทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจริง โดยการบอกว่าในคืนที่สาวปริศนาโทรเข้ามานั้นตนก็ฟังอยู่ด้วย และนี่ก็คือ อีกหนึ่งตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญของชาวเชียงใหม่